แต่ปอแอดหลายรอบแล้วครับ ไอคนนี้หลายรอบแล้ว เบื่อละ มาอัดคลิปละมา สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับ BlueJame นะครับวันนี้เราก็อยู่กับในเซิร์ฟเซ็กซินนะครับวันนี้ผมมาในม่านคนเดียวนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็จะมาโชว์ skill กากให้น้องๆหรือผู้ชมดูนะครับผม ก็เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปเอ้ยวันนี้ไป ใช่ก็ถ้าพูดถึงพรุ่งนี้ก็เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปนะครับเพราะว่าผมไม่สบายนะโอเคมาวันนี้ก็เริ่มหายดีละมา เฮ้ย อย่าโอ้โง่ไอ้ควาย กูก็จอกสัตว์ เอาไงกูว่าโป เอาไงกูวะ อ่ะนี่ไงไอ้โปคนเดิมเลย โอ้ และแอดมินช่วยแยกแยะด้วยนะครับเพราะว่าคนที่เขาเล่น Optifine นะครับมองคืนสว่างนะไม่ได้โปรนะ โปรกับ Optifine มันแตกต่างกันนะครับแอด มึงอย่า แล้วก็ช่วยแบนไอ้เคียนั่นด้วยที่ฆ่ากูเมื่อกี้แม่งโปร บอกสิว่าไม่ได้โปรไอ้สัตว์แอดเดี๋ยวกูจะใส่หน้ามึงให้ แตกไปดิ ยึดแค่เจ๊กอะ เอาไงดีวะชนะตัวเพชรเนี่ย เอาไงไม่รู้ไอ้เหี้ยตอนนี้กูหนีก่อน Very good กดผิดสวย Option setting ปรับเป็น G ดีกว่ามา เป็น G ตัวนี้เป็น F โอเค ปึ๊บแล้วก็อันนี้ใส่ไว้ ปึ๊บ แตก เฮ้ยเพชรอีกอะ อีกจริงๆเหรอ <laughs> จีจี โอเคไหมครับ ไป กูดเกมบอกเลย กูดเกมบอก <laughs> คิดจะแย่งกูเหรอ มึงคิดผิดนะให้เราคิดไปนะเอาหัวสมองของมึงกลับไปคิดใหม่นะว่ามึงจะไปแย่งกูนะ มึงลองคิดดีๆนะ ใช้หัวสมองของมึงคิดดีๆ โอเคไหม เพราะว่าถ้ามึงจะแย่งกูแล้วก็ฟุบกูได้หมด เย็ดเคแม่งโหดว่ะ คนโหดว่ะทุกคน เอาไงดีวะ มีคนโหดเราก็ต้องโชว์โหดไปด้วยมาดิ โอ้ นี่สูตรลับ ไม่ตายแน่นอน แอดมินบอกโกงว่าเกียนเหรอ <laughs> ได้ทำไมครับแอด แต่ผมไม่ได้ไปโปรไม่ได้ฟันใครนะครับ เพราะฉะนั้นแอดมิน ช่วยดูแหกตาดูด้วยนะครับ เพราะว่าโปรตั้งเยอะตั้งเยอะไม่มีเวลาไปแบนมาแบนกูอุ้ยผู้หญิงสวยว่ะ โอ้โหอ่ะโอ้โหแม่งเอ้ยยศแม่งก็เพชรเต็มตัวเลย ได้เดี๋ยวกูจะใช้เนี่ยแหละสู้กับพวกยศ เท่าที่มีเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวผมจะสู้พวกมันให้ดู ไม่โดนว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เห็นไหมทีมกูมันยังเป็นอย่างนี้เลย นับภาษาอะไรวะ ไปไม่ได้วะ เย็ดเข้มกระโดดไปถึงได้ไงวะ หนึ่ง อ้าวหายไปเลย โอเค ถึงแน่นอน โอเคครับ ฟึบ กินแก้วแอปเปิลก่อน เฮ้ย กูจะไปสู้กับยศพวกนี้ยังไงวะ อยากจะรู้จริงๆเลยเซิร์ฟเนี่ย ไปถึงกลางก่อน มันไม่ใช่เบสบอลนะเว้ยแอด โอ้แอดมึงก็หิวเงินเกินไปเว้ย เบื่อว่ะ ไฮพิกเซลกูก็โดนแบนไอ้เหี้ย กูแค่จะถ่าย MV กูก็โดนแบน ผมจะใช้ฟรีแค่แบบว้าเหี้ย โง่ เฮ้ย โอเค ไอ้เหี้ยนี่โป ไอ้นี่โปครับ ไอ้ผู้หญิงตัวนี้โปนะครับ กูจะไม่อยู่กับมึงอีดอก มึงคิดเหรอไอสัตว์ ไอสัตว์ ไปไป มึงจะไปไหนมึงก็ไปไป ไป อีหอยหลอดอีส้นตีน มึงจะเอาอีกคนเหรอ ไอ้เหี้ยนี่โปรนะครับบอกเลย หรือเปล่าวะ ใช่ตัวเดียวกันไหม ยุงล่างเหรอ เห็นละ ชนะตอนแรกให้ผู้ชมดูมา ถ้ามันไม่มียศอย่างเงี้ยผมก็สู้ได้เว้ยคือมันมียศอ่ะมันแบบมีของฟูผมเข้าใจปะ ใครเขาจะไปสู้ได้วะคนที่ไม่มียศสู้ด้วยอ่ะเนี่ยพรุ่งนี้จะมียศอีกดูนะ ดูนะดูของมันนะฟูเลยอ่ะเกิดมาฟูเลย <laughs> ก็แปลกเว้ย และของยศมันซื้อไม่ได้ด้วยนะ มันซื้อได้แบบ เก็บเงินเองทำเองฟาร์มเองอะไรเงี้ยมันไม่ได้เว้ย มันต้องเติม เนี่ยดู โอ้ ขอบคุณครับแอด ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่ทำให้ คนดูหลายๆคนเอ้ยคนเล่นหลายๆคนคิดมากนะครับผมขอบคุณมากนะครับ โอ้โห แม่งเปิดมาแม่งก็ยิงคนอื่นเลย คิดจะยิงพี่เหรอน้อง เองลองคิดใหม่ดูนะ โอเค มึงไม่ต้องคิดใหม่แล้วล่ะ อีกแล้ว ยังไม่หมดยังไม่จบอีกเหรอวะ เฮ้ย ขอดูอีนี่หน่อยนะครับ ผมจำได้ว่ารู้สึกมันแบบ โอเค โอเค ว้าวเพื่อนนายเพชรเลยเหรอ อย่าบอกนะนายชุดเพชร โอเค thank you เพื่อน ขอบคุณที่ไม่โกงคนอื่นเขา มันไม่ใช่ไฮพิกเซลกูลืมไป <laughs> สวัสดีครับผมตัวปลอมมิสเตอร์ซีโร่ เรื่องมึงเลย ตัวนั้นโปรครับ กล้าพูดเลย กูกล้าพูดเลยว่ามึงโปร อีดอก เดี๋ยวมึง เดี๋ยวดูนะครับ ดูมันเล่นนะครับ ไม่ใช่โปรกูให้เตะเลยครับ ดูนะ ดูนะ ฟึบปึ๊บ เย็ดเคโคล่ามาร์ท ไหนมึงจะตอบมาหากูยังไง เฮ้ย โปรแล้วเฮียนี่โปรละ ดูของในกล่องไม่ได้ ตก เอาแล้ว มือที่สาม กูโดนเตะกระบาลได้เลยวะ <laughs> โอ้เพื่อนเอ้ย เกือบตายเกือบแม่นตายแล้วบ่ โอ้ ทำไมผมเล่นกากจังวะรู้สึก ไม่รู้สึกหรอกผมกาก ไม่ มาตรงมารู้สึกมาลงมารู้สึก กูกากกูยอมรับโอเคครับทุกคนไม่ต้องมาด่ากูนะ โอเค เลข2เพื่อนเดี๋ยวธนูมึงหมดกูจะหาให้ดู ไม่กูหาไม่ออกหรอก นั่นแหละเฮียแฮกเกอร์ตัวจริงละ จบแล้ว thank you เพื่อน เพื่อนโหดกว่าวะมา โอ้ย มันดึง เฮ้ย ผมรู้สึกผมจะเห็นตัวมานะ ใส่ไป อีก2คนเหรอเพื่อน เอาไงวะ เอา อุ้ย ทีมเราชนะไหม โอ้ไม่ชนะว่ะ เพื่อนแม่งโหดจัด รัชชานนท์ GH ตัวปลอม ไป ทำไมมีแต่คนเอาสกินรัชชานนท์มาใช้วะ เอ้ยเอาชื่อของคนดังๆอ่ะคุณใช้ชื่อแบบของคุณเองไม่เป็นหรอครับ อันนี้อยากรู้นะครับ ก็เลยถาม ดักคนจะมาด่าก่อน ผมแค่อยากรู้เฉยๆนะ เอ้ยเอามา อ๋ออยู่กูนี่หว่า เพื่อนลงไป เดี๋ยวกูต่อให้ มีคนกลัว โอ้แม่งตีสองทีตายเลยไล่วัว อันนี้กล่องอยู่ตรงไหนกล่องเอากล่องอย่างเงี้ยมา ลัมเบอร์แจ็ค <laughs> ชื่อเท่ว่ะ อีหอยหลอดมึงจะหาตีนใส่กูเลยเหรอ โอเคเพื่อน อุ้ย อ๋อนี่ไม่ใช่เพื่อนกูเหรอ กูนึกว่าเพื่อนกู เบดดี้ GH เบดดี้ไทย อย่างนี้สิ ดู ตอนนี้ไรอยู่ช่องมาดูได้นะครับโปรโมทกันซึ่งหน้าอย่างนี้เลยเหรอ แบบโปรโมทแบบ BlueJame อะไรอย่างนี้แบบ ถ่ายคลิปอยู่ช่องนี้มาแบบติดตามได้นะครับ อย่างนี้ได้ด้วยใช่ไหม ไม่มีใครด่าคุณนะ กูว่ามีเพียบเลยอะ มีคนหมายปองผมไว้ว่าแบบ เฮ้ย มึงต้องเดินด่านะ เชื่อกูสิ อย่างเงี้ย <laughs> อุ้ยเช็ดโอ้โหเกือบแล้วเย็ดแม่ โอ้ย เนี่ยแหละ เห็นไหม เห็นไหม มียศ ยศขาบรรณาสัตว์ โอ้อะดู โดนตีแผลเดียวตายห่าเลย เย็ดแค่ motherfucker สวัสดีเพื่อน นายชื่ออะไร เฮ้ย เจ้าดู มาดูของเล่นสิ ให้ดู come on นี่สิ จะพาไปดูของดี แค่เดินไป ที่โขดหินที่ตรงนั้นไปกับฉัน มันเป็นเหมือนดังฝัน ให้หนูก้มลงและถอดกางเกงออกซะ และฉันจะพาเธอไปสวรรค์ <laughs> อันนี้ ยาย Healing Potion สวยเพื่อน สวยเพื่อน ให้กูแบกอีกแล้ว กูนี่ตัวแบกเลย โอ้ ดูดิ โดนตีแผลเดียวตายเลยอ่ะ งง อ้วงงนะลือไม่เข้าใจอ้วเลยอ่ะ อ้วงงจู่ๆลืออ้วก็ตาย ช่างมันเถอะ ตกลงจะอ้วหรือจะลือวะ เย็ดเคแล้วกูอยู่คนเดียว เย็ดเค motherfucker ผมแนะนำนะ อันนี้ต่อสูง ที่จริงเราน่าจะเล่นตัวบนก่อนนะค่อยเล่นตัวล่าง <laughs> ผมน่าจะคิดที่ถี่ถ้วนกว่านี้ขอโทษนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา4 ทุ่มแล้วนะผมเริ่มปวดตาละ เอ้ยตัวนั้น ใช่เลย ชัดเจน ไม่ต้องสืบครับทุกคน อุ้ย อ้าว งง อยากจะมีธนูอ่ะ มึงอะ มึงไม่ตายวะเพื่อนมึงรอดได้ไงวะ <laughs> สุดท้ายมึงก็ต้องสุ่มมาเจอที่เดิมสินะ บิ๊กแฟน โอ้ยไม่ได้วะ <laughs> เร็วทันใจไหมล่ะ เร็วทันใจงูเฮา อุ้ย900คอย ดูสิอยากได้ธนูโอ้ธนูแม่งแพงเกิน ชนะ3 ครั้ง สวย อ๋อมันบอกว่าลัมเบอร์แจ็คช่างไม้ใช่ไหม ผมรู้สึกว่าเราไม่ควรมายุ่งกับสองคนนั้นเราก็ควรตอบไปกากเลย โอเค เดี๋ยวขุดตรงนี้เสร็จ ผมว่าเขามีธนู ไม่มีว่ะ เฮ้ย โอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นใจให้ผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมก็ให้ดูแล้วนะว่าโปร ไทย มันเหี้ยขนาดไหนนะครับผมโอเคนะครับก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม <laughs> มีคลิปส่งแอดเลย2 คนเลย